สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับเจมส์และรายการ On Tour ที่ไหนดีที่ไหนโดน เราจะพาทุกคนไปเช็คอินกันครับ และตอนนี้เราอยู่กันที่สันทรายแม่โจ้ครับผม ซึ่งที่นี่ก็เป็นอำเภอใหญ่อีกหนึ่งอำเภอของเชียงใหม่เลย แล้วก็ยังมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องทำให้เป็นอีกหนึ่งอำเภอที่รองรับการอยู่อาศัยของคนเชียงใหม่เลยครับ วันนี้ผมก็เลยจะพาทุกคนไปเช็คอินกันที่ร้านอาหารร้านหนึ่งกันครับ บอกเลยว่าร้านเนี้ยสายรักสุขภาพเนี่ยต้องชอบกันแน่ๆ ไปกันเลยครับ และตอนนี้เราก็ถึงกันแล้วนะครับกับฟินฟาร์มนะครับร้านนี้นะครับก็จะเป็นร้านอาหารที่มีการผสมผสานระหว่างฟาร์มและร้านอาหารนะครับบรรยากาศที่นี่นะครับก็ถือได้ว่าร่มรื่นและสดชื่นมากเลยทีเดียวครับในส่วนของอาหารนะครับก็มีเมนูหลากหลายเมนูให้เลือกมากมายนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็หิวมากแล้วนะครับผมเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่า ซึ่งร้านนี้เนี่ยตั้งอยู่ในโครงการ Boxland ใกล้ๆมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ โดยร้านนี้เนี่ยจะมีการผสมผสานระหว่างความเป็นฟาร์มกับร้านอาหารเข้ามาอยู่ด้วยกัน บรรยากาศของที่นี่เนี่ยเรียกได้ว่าสดชื่นกันมากๆเลยทีเดียวครับ เพราะมีทั้งต้นไม้ ดอกไม้ และแปลงผัก ที่ช่วยทำให้ร้านดูร่มรื่นและมีความเป็นฟาร์ม นอกจากนั้นยังมีสัตว์ต่างๆ ทั้งกระต่ายวัวและแกะด้วยนะครับ ในส่วนของอาหารที่นี่ก็มีหลากหลายเมนูให้เลือกเลยครับ อาหารที่เราสั่งก็จะมีฟินบาร์บีคิวและแซลมอนสเต็กนะครับ ซึ่งสำหรับใครที่ชอบกินบาร์บีคิวและสเต็กนะครับที่นี่ตอบโจทย์มากเลยครับ ตอนนี้นะครับผมก็ทานอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่ว่าผมยังอยากดื่มกาแฟอีกสักนิดหน่อย งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกที่กันเลยดีกว่าไปตามผมมาเลย แวะมาดื่มกาแฟกันที่นี่กันสักหน่อยครับ กับคาเฟ่ที่ชื่อว่าโลเฟ่คาเฟ่คาเฟ่สไตล์นอร์ดิกโทนขาวดำที่ดูมินิมอล เรียบง่ายและร่วมสมัย ข้างในร้านก็จะเป็นห้องโถงกว้างมีเพดานสูงนะครับทำให้รู้สึกว่าโล่งสบายมากเลย แล้วก็การตกแต่งด้วยดอกไม้ที่สีสันสวยงามครับทำให้บรรยากาศของร้านดูมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ในส่วนของเครื่องดื่มและขนมที่นี่ก็มีให้เลือกหลากหลายเลย และราคาไม่แพงด้วยครับ เอาละครับ มาแวะดื่มกาแฟกันเรียบร้อยแล้ว ผมว่าเดี๋ยวเราไปหาที่เดินย่อยกันหน่อยดีกว่า ซึ่งแถวแม่โจ้นี้ก็มีสวนสาธารณะด้วยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก ตามผมมาเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เลควิวแม่โจ้นะครับ ซึ่งที่นี่เป็นสวนสาธารณะที่มีวิวทะเลสาบกว้างๆแบบนี้เลย อีกอย่างก็คือมีพื้นที่ให้ทำกิจกรรมมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเดินเล่น หรือจะนั่งชิลชมวิวริมทะเลสาบก็ได้นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีร้านต่างๆ อีกเยอะเลยนะครับ ทั้งร้านกาแฟร้านอาหารของกินต่างๆ เรียกได้ว่ามาที่นี่คือครบเลย ซึ่งหลังจากที่ผมกินมาอิ่มๆเนี่ย ผมว่าเราไปเดินเล่นกันสักหน่อยกันดีกว่า ด้วยความที่ตรงนี้เป็นสวนสาธารณะนะครับ เลยทำให้ดูร่มรื่นเดินได้แบบชิลๆเรื่อยๆเลยนะครับ หรือถ้าใครอยากจะปั่นจักรยานที่นี่ก็มีบริการนะครับ สามารถเอามาปั่นชมวิวได้เลย และตอนนี้เราก็นั่งกันอยู่ที่ริมทะเลสาบแล้วนะครับผม ซึ่งที่นี่ก็จัดได้ว่าเป็นจุดชมวิวที่ดีที่สุดของสวนสาธารณะนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะมาพักผ่อนหย่อนใจ ชมวิว หรือรับลมสบายๆ ผมขอแนะนำที่นี่เลยครับ หลังจากที่ผมพาทุกคนไปดูสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ในแม่โจ้มาแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากเข้ามาพักอยู่อาศัยแถวนี้นะครับผมผมมีที่หนึ่งน่าสนใจมากครับ เป็นหมู่บ้านสไตล์นอร์ดิก ใกล้ชิดธรรมชาติมากๆครับ และที่สำคัญเห็นวิวภูเขาชัดมากครับ อยากรู้ใช่ไหมครับว่าที่ไหนตามผมมาเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ BELIVE สันทรายแม่โจ้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม หลังจากที่เราไปกินข้าวกินกาแฟมาจนอิ่มนะครับผม ตอนเย็นๆแบบนี้ ผมก็อยากไปออกกำลังกายบ้างครับ เดี๋ยวเราไปออกกำลังกายกันเลยดีกว่าครับ ตามเลย ซึ่งโครงการ BELIVE สันทรายแม่โจ้เข้ามาในโครงการก็จะรู้สึกเลยว่าที่นี่มีความสงบร่มรื่นและเรียบง่าย ตัวบ้านเป็นสไตล์ Nordic countryside บ้านเดี่ยวที่โถงสูงทำให้ความรู้สึกที่โปร่งโล่งสบาย ซึ่งบ้านหลังที่ผมอยู่ก็เป็นหลังที่อยู่ในเฟสล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปครับ ซึ่งจะอยู่หน้าสวนสาธารณะเลย เหมาะกับคนที่ชอบวิ่งจ็อกกิ้งในสวนแบบผมเลยนะครับสำหรับสวนของที่นี่นะครับก็ออกแบบมาได้สวยมากเลย มีพื้นที่กว้างวิ่งจ็อกกิ้งได้สบาย แล้วก็ยังมีสนามเด็กเล่นด้วยนะครับ รอบๆก็เป็นวิวทิวเขาให้ความรู้สึกใกล้ชิดธรรมชาติมากๆ และทั่วทั้งโครงการยังล้อมรอบไปด้วยพื้นที่สีเขียว เหมาะทั้งกับสายสุขภาพและสายรักธรรมชาติเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสถานที่ที่ผมพาทุกคนไปเช็คอินในวันนี้ ถูกใจสายรักสุขภาพและสายธรรมชาติเลยใช่ไหมครับสำหรับใครมีที่ไหนอยากให้ผมพาไปแนะนำอีก สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับ อี พี หน้ารายการ On Tour จะพาทุกคนไปเช็คอินที่ไหน อย่าลืมติดตามผ่านช่องทางต่างๆของ Ornsirin นะครับสำหรับวันนี้ผมและรายการ On Tour ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ